เฮียร้อนสัตว์
ช้าอย่างนะมึงเนี่ย นี่มาเชียงใหม่อ่ะ
โอ้ช้านิดช้าหน่อยบ่นจังวะ
เออมึงอย่าเถียงกัน มึงจะแดกอะไร
กูเอาข้าวผัด
แล้วมึงอ่ะ
ก็เหมือนกัน
เอองั้นกูแดกข้าวผัดด้วย
แต่ตาม
นี่ครับป้า
อันนี้ น้ำกูกรอกมาให้
มึงใส่อะไรไว้ไหมเนี่ย
อ้าวใส่ใจดิ
โอ้ยเหี้ย
ใส่ใจเฉย
เสี่ยวอะไร เนี่ยเมื่อวานอะถ้าลูกน้ำมึงส่งมาให้กูนะป่านนี้กูยิงเข้าไปนานแล้ว
โถ่ไอ้ขี้โม้ กูเห็นมึงวิ่งหอบแดกอย่างกับหมา
เออหอบแหกๆเลยมึงอะ เฮ้ยเออแต่สาวมอนั้นน่ะน่ารักจริงด้วย
เชียร์แม่งได้นะ
เออ
เออ
กูยิงเข้าปุ๊บแล้วเขายิ้มให้กูด้วย
รู้เนี่ยว่าเขายิ้มให้มึง
เอ้ากูเห็นขอบข้างสนามไง
โอ้เขายิ้มคนข้างหลังว่า
เอา เอาไป
หล่อตายมึงอะ
เออกูหล่ออยู่แล้ว
เร็วจังวะ
เออป้าทำเร็วไปปะวะ
เอากินให้มันหมดอ่ะ
เร็วดีนะป้า
รู้จักไหมป้าจิ๋วตะหลิวไฟอ่ะ
อืม
ป้าจิ๋วเฉย
ว่าแต่กูก็แอบชอบป้าเหมือนกันนะ
เฮ้ยเอาเหรอ
รีบๆแดก จะได้ไปซ้อมบอลกัน
เนี่ยถ้าแข่งรอบมหาลัยนะ กูยิงให้ยับเลยเดี๋ยวจริง
เฮ้ยเฮ้ย หืมเฮียกูรู้แล้วมึงจะยิงตอนนี้มึงหยุดยิงก่อน หืม
แดกดีๆเดี๋ยวข้าวเต็มหน้าแม่งหมดแล้วเนี่ย
โทษกูอินไปหน่อย
แดกเสร็จยังอะจะได้รีบไป
อ้าว วันนี้แข่งอีกปะล่ะ
มึงจะเอาอีกเหรอ
เอาดิ หายเสียเงิน
แต่คันกูซ้อนสองอ่ะ สองเท่าแล้วกัน
เอาดิ
ดูดิรอเหี้ยอะไร
ป้าครับเก็บตังค์
กุญแจรถไอ้สัส
สองเท่าเว้ย
โดนดิโดนดิกโลก เฮ้ยนนท์
ไอ้นอน ตื่นก่อนดิ ไอ้นอน